เดี๋ยวเจ้าฮู้อยู่บ่ว่าลูกหลานกำลังสิตั้งบ้าน แล้วลูกหลานมันบ่ถูกบ่ต้องกันเรื่องอีหยังนะก็พอฮู้อยู่บ่พี่
ก็ฮู้บ่คักปานใดนะสาว เอื้อยก็พยายามบอกลูกบอกหลาน สื่อสอนเขา ของมูลจักแล้วกกปลายสาเหตุแท้ก็ได้ ได้ยินที่น้องอ้ำมาเล่า
แต่ว่าน้องนางน่ะบ่ได้มาเว้ากับเจ้าบ่
บ่
แต่น้องอ้ำเล่า
โดย อ้ำเล่าแล้วเพิ่นบ่อยากลงไป บ่อยากลงมา เอื้อยก็บ่จักความเว้าเลย บอกให้น้องนางขึ้นมาพี้ เพิ่นก็บ่ขึ้นมา เพิ่นก็บ่ขึ้นมาเว้า เพิ่นก็บ่ขึ้นมาเล่า เอื้อยก็อย่าแล้ว เอื้อยก็ลงไปก็บ่ได้
กราบสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มาพบมาพ้อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามที่เฮือนของเอื้อยเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง FC คุ้นนะบ่เนาะ เฮือน กำลังย่างเข้าไปหาเพิ่นตอนนี้ สีเฮือนของเรานี่ สีบ่ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สีแจ่ม แจ่มแจ่มใสคักดี โดย มื้อนี้กะได้เข้ามาหลิ้นนำเอื้อยเราก่อน อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ เป็นจังใดเนาะ สุขภาพร่างกายของเอื้อยเพิ่น เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ คือสิมอยสิมีแท้ ลูกเต้าไปหาโรงเรียนเบิดแล้วจ้ะ โอ้ สีเฮือนเนาะ แจ่มเลย เอ้ย เอื้อยหวานตา อยู่เฮือนบ่ แต่ว่าประตูเราบ่ได้ล็อกแล้วเนาะ เอ้า มีสาวเฮือนอีก น้องนางสิตั้งเฮือนบ่ เปิดประตูเข้าก่อน เอื้อย อยู่เฮือนบ่ ก็สมอยสมีแท้ ได้ยินเสียงแล้ว อ๋อ อยู่เฮือนคนเดียวบ่ โอ้ ลูกเต้าไปไสเบิดบาดนี้ โอ้ เนาะ หนาวแล้ววะ สีเฮือนยังแจ่มอยู่ สีเฮือนเอื้อยหวานตานี่ เดี๋ยวมาไกลๆ อ้าว โอ้ กินอิหยังนี่ เกลื่อนอยู่นี่ กินหอยบ่ ไป <laughs> ออกมาได้อยู่บ่ โอ้ โดย สบายดีเอื้อย
โดย
โดย หนาว
โดย
โอ้ โอ้ ขี้ฝุ่นเนาะ
แม่นละ ขี้ฝุ่น
ลมแฮงดี ขี้ฝุ่นขี้ห้อย พลึกพี่โด
มันลมนะสาว
ไปไสเบิดลูกค่ะ
กับน้องทิดน้องดาไปโรงเรียน
เอาน้องนางเลยค่ะ
น้องนางเมือบ้านผัว
เอาไผนึ่งข้าวให้เจ้า
น้องทิด น้องอ้ำ
น้องทิด น้องอ้ำ
โดย
โอ้ น้องอ้ำขึ้นมาอยู่นำเจ้าบ่
โดย
อ๋อ
มาได้ 4-5 มื้อแล้ว
เป็นไง คือจ่อยๆ บ่เจ้าวันนี้น่ะ ช่วงนี้ บ่เอื้อย
บ่ค่อย
เป็นจังได คือแบบหน้าตาคือเดือง คือโหบกว่าเก่าหลาย อ้าว มือเจ้าคือไปเย็นแท้
เย็น
หนีบได้บ่ โดย หนีบบ่ได้บ่ มาหนีบไหม เอา ตะกี้เจ้าคือจับหนีบไม้ไล่อยู่เอื้อย บัดนี้มันเป็นจังไดมือน่ะ
อ่อนแล้ว
โอ้ ขอโทษเด้อ คือสั่นบ่มือเจ้าพุ่นน่ะเอื้อย มือคือเย็นแท้มือเจ้าน่ะ แท้คืออยู่ในเฮือน คือคนบายน้ำก้อนแท้นี่
ว่าจักมันเย็นนะสาว
เย็นแบบคือคนบายน้ำก้อนนี่ คือว่าอยู่ในเฮือนตลอดนะ
โดย บ่มีไอคิงนะของมึง
มีไอคิง สร้างเว้าแท้
บ่มีไอคิง มันเย็นนะสาว
กระตุนกระโตแล้วใช่เอื้อย เย็นบ่ คิงแบบมัน
เย็นตามแข้งตามขา
เจ้าบ่ได้กินยาแล้วบ่ซะ
จักสิกินยายังหมดยากินนะสาว
ยาที่เจ้าเคยกินได้ซะเอื้อย บ่ได้กินนะบ่
บ่
เป็นจังไดแบบกินแล้วบ่ดีขึ้นเด้อยา หรือว่าบ่มีเงินต่อ
บ่มีเงินต่อ
อ๋อ กินยาคลายเส้นคลายหยังหั่นบ่ ยานั่นน่ะ
โดย
เบิ่งหน้าตาเจ้าคือแบบโหบกว่าเก่าหลายเด้ มือก็แบบบ่มีความนั่นเลย เบิ่ง ขอโทษเอื้อย เฮาขอจับอันช่วงนี้แหละ เออ แม่นความเอื้อยเล่าไว้ดี อายคิง
อายคิงเอาอีก เย็น นอนกลางคืนก็หนาว
บ่มีผ้าห่มบ่
มีอยู่ ผ้าตุ้ม มันหักเย็นนะสาว
ตุ้มจังใดก็เย็น
โดย ตุ้มจังใดก็เย็น ซ้อนผ้าสี่ผืนห้าผืนก็เย็น
เว้าง่ายว่าอายคิงเฮามันบ่มีความอุ่นเนาะ
โดย
แบบว่าเลือดแล่นบ่สะดวกซะบ้านเฮาเอิ้น
โดย
โอ้ คือว่าบ่มีคนอยู่นำบ่ คือถ้วยจานก็คือเกลื่อนอยู่อะ ก็มีแต่เด็กน้อยเขากินแล้วก็ถิ่มย่างยายอยู่เนาะ
โดย
บอกสอนเอานะเอื้อยเอ้ย กินข้าวกับหยังเจ้า
จ้ำแจ่วเอ้ย
จ้ำแจ่ว
น้องนางกับน้องทิดกับน้องอ้ำเพิ่นจี่ เพิ่นก็จี่ให้กินแต่เช้า
น้องนางน่ะเมือเฮือนแต่เหอะ อันเมื่อวันผัวแต่ดนน่ะบ่
เมือตั้งแต่มื้อวันจันทร์
มีเสาเต็มอยู่นะ เอาไป
เสาไผน่ะเอื้อย
เสาน้องน้อยนาเพิ่น
น้องน้อยนา
น้องนาเพิ่น เอื้อยน้องอ้ำเด้ เอื้อยน้องอ้ำ
น้องนา อันน้องน้อยหั่นบ่
โดย
โอ้ เอาเพิ่นคือมาไว้พี้
จักเพิ่นซื้อมา เพิ่นเอาขึ้นมาปะไว้นี่ เพิ่นซื้อตั้งแต่เดือน 11 12 พุ้นแหละนะสาว ตอนนั้นเพิ่นยังบ่มีไผมาอยู่ในเฮือนเด้
โอ้ เพิ่นได้มันเสีย
โดย ย้านคนทุบคนหยัง
อันนี้เพิ่นหาเงินมาได้ แต่เพิ่นได้ซื้อเสามาฝากไว้นำเจ้า
โดย
โอ้ น้องน้อยนาว่าชื่อเพิ่นนะแต่ว่า
โดย
เออ เอิ้นแต่น้อย
น้องน้อย จักต้นนั่นเอื้อยเพิ่นมาฝากไว้
15
15 ต้น อ๋อ เดี๋ยวเจ้าฮู้อยู่บ่ว่าลูกหลานกำลังสิตั้งบ้าน แล้วลูกหลานมันบ่ถืกบ่ต้องกันเรื่องอีหยังนะก็พอฮู้อยู่บ่ พี่
ก็ฮู้บ่คักปานใดนะสาว เอื้อยก็พยายามบอกลูกบอกหลาน สื่อสอนเขา ของมูลจักดอกกกปลายสาเหตุแท้ก็ได้ ได้ยินที่น้องอ้ำมาเล่า
แต่ว่าน้องนางน่ะบ่ได้มาเว้ากับเจ้าบ่
บ่
แต่น้องอ้ำเล่า
โดย อ๋อ อ้ำเล่าแล้วเพิ่นบ่อยากลงไป บ่อยากลงมา เอื้อยก็บ่จักความเว้าเลย บอกให้น้องนางขึ้นมาพี้ เพิ่นก็บ่ขึ้นมา เพิ่นก็บ่ขึ้นมาเว้า เพิ่นก็บ่ขึ้นมาเล่า เอื้อยก็อย่าละ เอื้อยก็ลงไปก็บ่ได้ มีแต่บอกสอนเอาลูกเอาหลานเอื้อย
แม่บ่อยู่เด้อเนาะ พ่อบ่อยู่แล้วก็ฮักแพงกันแล้วอะ เฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาก็ได้มา มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม กูสะม้อยสิมีแท้ว่ะ
มุ้ยไปอยู่
น้องล่ากับน้องสถิตไปโรงเรียน ยังบ่ได้มา
โดย น้องนางเพิ่นก็เมือบ้านผัวเพิ่น เมือไปขุดมันช่วยย่า ผัวเพิ่นน่ะเมือเฮ็ดเฮือน รับจ้างเขา
โอ้ เป็นช่าง เป็นช่างไปหาเป็นกรรมกร
เป็นกรรมกร โดย
เป็นซอยอันน่ะเพิ่น
โดย
แน่เนาะ จักสิว่าจั่งใด คือว่าเนี่ย บอกได้แต่ปาก เพิ่นบ่เฮ็ดตามก็คือว่าแน่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย เดี๋ยวเฮาสิขอเลาะเบิ่งเฮือนเจ้ารอบๆ ให้เด้อเอื้อยเด้อ เบิ่งเฮาขอไมค์แหน่ เอื้อยเรามือสั่น จับไมค์ก็บ่ได้ มือเย็นเย็น คือคนบายน้ำก้อนนี่ อายคิงนี่บ่มีความอุ่นเลย เย็นจะเย็นจ้อยเลย ขอยันเบิ่งรอบๆ เฮือนเจ้าก่อนเด้อเอื้อย เดี๋ยวเฮามา
โดย
โดย เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเนาะ สีเฮือนสีซานยังแจ่มได้เฮือนของเรานี่
ยังคือเก่า
อ๋อ เนี่ยเฮือนเดี๋ยวเฮาเฮ็ดมาสักปีแล้ว เฮาสร้างเฮือนเอื้อยตามันฮอด 2 ปีแล้วบ่ ฮอด
ฮอดแล้วเนาะ
ปีปลายบ่
เฮือนนี่ก็ 2 ปีนี่นะ
สิได้อยู่ 2 ปีเนาะ
2 ปีนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ โดย
แต่สีนี่ยังสดใสคือเก่า
สดใสแจ่ม โอ้ นี่เด้ เสาอะ เสาของเอื้อยของน้องอ้ำ
น้องน้อย น้องน้อย แต่เมื่อก่อน
นี่เพิ่นเป็นมีครอบครัว
หัวหยังอันนี้ เนาะ
หัวปวกบ่
บ่แม่นอันหัวมันหั่นบ่ นี่เด้ หัวหยังก็หัวมัน หัวเผือกนั่นบ่
แม่นบ่ กินได้บ่นี่นะ เพิ่นเอามาเป็นกระสอบเลยอันนี้
แม่น
ไปถามเอื้อยมันดาว
เอ้า พวก
ก้อนแห่
บ่แม่นเผือกอันใด มันมีหยังก็มันอันบ้านเฮานึ่งกินนี่นะ กินได้นี่
อ๋อ เป็นกระสอบเลยแหละ นี่น่ะ
เอ้า มันอีเฮิมบ่ มันไปซัง เจ้าบ่เคยกินติ
เออ
เออ
มาแต่ไสนี่
ได้แซ่บมันนี่นะ
ยังนั่นอยู่ได้เนาะ
ยังได้นะ เพิ่นเอามาตากไว้บ่
ให้มาตัดกรงใหม่เรานี่ ว่าเลย เดือนอยู่นี่
เม็ดติ้วแล้วก็จะเป็นสิไปเฮ็ดเตา
โอ้ เสาของเอื้อยของน้องอ้ำ ของไอ้น้องน้อย
แม่น
15 ต้นเนาะ 15 ต้น
หนา 15 ได้เนาะ
15 ความยาว 4 เมตร
แม่น
กี้ก็เขาเฮ็ดเนาะ อ้อมหัวรอบบ่ได้เฮือนเอื้อนเอื้อยแล้วนี่ก็
แม่น
บ่มีคนนำพาไว้พี่น้องเลย
ก็แบบนี้แหละเราก็ไปมาบ่ได้เลยเนาะ
บ่มีหัวหน้าครอบครัว ยังดีแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็ทางพ่อเราซอยเนาะ
แม่น
ซอยมา แต่ว่าแต่พอได้ตัดงัวตัดหยังได้
พออาศัยน้องนางมานางไปอยู่น้ำพัว
นั่นก็ เฮ็ดผู้นี้ปวกขึ้นเนาะ
แม่น
ห่านนั่นน่ะ
จักเสียดหยังอันน่ะเนาะ
ว่าเฮ็ดเฮือนครัวเหรอวะเฮือนครัวก็มีอ้ยู่
โอ ย
โอ้คนส่วนหลายคนเฮานี่เฮ็ดแล้วก็บ่อยากอยู่แล้วบัดนี้เฮือนครัวยังมันดำ
เรือนครัวก็สิยากขึ้นอีกแล้วบัดนี้
ถุงแน่นะ
แม่น
ทำเถียงหน้าพู้ ไปหาเอื้อยเรา รอเบิ่งเฮือนซานเรา
สียัง
แจ่ม
แจ่มใสคือเก่า
สะเด็งเนาะก็อยู่บ่ได้แล้วเนี่ย
อืม
จะไปเอาขนมน้อยน้องล่าเลยอันถุงหนึ่งเด้ออันเบิดสามเลย โอ้ แม่เพิ่นตั้งบ่ปล่อยไปกินหญ้าบ่เอ้ย หรือว่าบ่มีคนปล่อยไปให้
ยังบ่ทันได้ปล่อยนะสาว
โอ
แล้วน้อ้งทิดน้องด้ามาต้องเรียนมาเลยค่ะจังปล่อย แม่ว่าเขาปล่อยสายนี่ก็ได้ดอกเป้ บ่ายโมง2 โมงปล่อยก็ได้
มีจักโตแบ่นะ
สองตัว
สองโต
หน่อย
อ๋อ แล้วโมงหนึ่งเข้าลงน้ำหนึ่งอยู่ใช่นี่เอ้ย
คิดตะไคร้
คิดแต่ไพ่พุ่น
ตาราง ดู เขาน้องนางเขาลงไปช่วยตารางมันล้ม
อ๋อ
เขาให้สังกะสีอ้อม
อ๋อ
อ้อมกี่เดือฟืนตะไคร้เอาตาราง
ไอ้น่ะเฮือนครัวน่ะที่ว่าเฮ็ดต่อออกหานั่น ไผพยกให้คือเซลงบ่ล่ะน่ะ
อันเชไปนั่นนะสาวเพิ่นตั้งไว้นะ
<laughs> สิแบบนั้น เออ
พอลงมาตั้ง
ตั้งไปเสียเฮือนครัว
เพิ่นตั้งพอไว้อันแบบอันพอไว้อันใส่รถทกรถไถนะนะสาวกระลุมกระลาง
อืม ใครอยู่ว่าทางดังมันยังบ่ได้งำเฮือนเนาะ
เลย
โดย บ่ได้มาเยี่ยมมายามแต่โดนเลย ชีวิตของเอื้อยบรรตาเนาะ
เลย
โอ้แต่สิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยนี่แหละ มันบ่มีหัวหน้าครอบครัว ถึงทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดห้วยอ้อมไว้ก็ บ่มีเครื่องปลูกเครื่องพังเนาะ มัน ว่าง่ายๆก็ดีแต่ว่ามีหัวอ้อมเลยบ่มีหัวใช่ว่าง่วงคุ้ยเข้ามาจักไผสิไล่ให้เนาะ
เลย
ต้นกล้วยอะ
ต้นกล้วยยังบ่เป้ตัวเองดอกจองกิน
อืม
กันงัวก็บ่ได้เข้ามาดอก อัดพวกตัวไว้แล้วก็แล้ว
โดย ดีแต่ว่าห้องน้ำอยู่ใกล้ อ่ะเนาะ ก็ได้มาเบิ่งไผสิหาพื้นให้นะเอื้อย
ลูกเขยเพิ่นหามไว้แต่ดนละ
ยังบ่ค่อยเห็นจักเทื่อเลยลูกเขยเราเจ้านี่
เลย
เพิ่นสิวางแผนปลูกแคนกันเดือนใด
ว่าเดือนสี่เขามันสิได้นะสาว
อ๋อ คือนี่คือเพิ่นไปหาเงินไว้เนาะ
เลย
หาเงินมาไว้ผูกคอต่อแขน เพิ่นปลงเท่าไหร่ละเอ้ยเพิ่นยืน
ยังบ่ทันได้ปรุง
มีแต่มาไหวมาขอไว้ซื่อบ่
ขอไว้
แต่ขอไว้ จากเพิ่นไผสิหาอยู่หากินให้เนาะ แต่
โอ้ย บ่มีแล้ว
มีแต่กินข้าวจ้ำแจ่วใบข้าวจี้ แต่อย่าให้มีแฮงมันสิมีจังไดเนาะ แล้วจะได้คน เฮามันบ่มีโหนานำพาหัวหน้าครอบครัวนี่ มันก็ยากสิอาศัยลูกอาศัยเต้าก็แบบนี้ได้เนาะผู้น้อยยังน้อยอยู่ผู้อยู่นำก็คือน้องด้าน้องสถิต สถิตนี่นึ่งข้าวให้กินได้เลย
ได้
ชุกอยู่บ่ <laughs> เฮียหนึ่งบ่สุก
สุขอยู่ ของมันนี้ก็ได้น้องอ้ำเป็นคู่กัน
โดย ไว้ให้ทั้งน้องๆเพิ่นเด้อ
เนาะ
โดย ซื้อขนมมาฝากเพิ่น นาน้องด้า น้องสถิต มาในเฮือนนี่บ่นี่นะ
โดย
ถ้าว่าลูกเต้าไปก็มีแต่อยู่ในเฮือนเจ้านะ มันหนาวเนาะ พอมีความอบอุ่นแน่
คันเอาพิงแดดเหลื่อมตานะสาว
เหลื่อมตา
แสบตา
เอ้า
สู้แสงแดดบ่ได้เลยตาค่ะ มันมัว
เลย อ้าวมีแต่เท่านั้นแหละเอ้ยเฮาเข้ามาเยี่ยมมายามพอดีเฮาก็ได้มาเวียกอยู่พุ่นอยู่เฮือนน้องอ้ำแหละแต่ว่าเฮาสิมาคุยกับเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่มีเวลา
เนาะ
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 โดยเดี๋ยวมีเวลาก่อนพ่อน้องอ้ำก่อนสิบอกเพิ่น เพิ่นไปเฮียนเนาะยังบ่มา เอาพ่อเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วเนาะ เพิ่นเลิกเรียนจักโมงก็เอ้ย
11 โมงปลาย
11 โมงปลายพุ่น เฮาพาไปเวียกสิบ่ได้อยู่ท่าเพิ่นแหละ
โดย
ป้าสันมีแต่ว่าเฮาสิได้กลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อมื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมใหม่
โดย โดย
โดย
ขอบคุณขอบคุณน้าสาวหลายที่น้าสาวมัน เขามาเยี่ยมยามถามข่าวเอ้ยคอยน้าสาวอยู่ดีมีแฮงน้าสาวเด้อ
โดย
ขึ้นเรือลงเรือขึ้นเรือลงไตคอยเจ้าอยู่ดีมีแฮงสาธุ
โอ้ยเจ้าก็คือการมีหยังกะ เนาะมีเวียกมีงานในเฮือนในชานก็โทรหาเด้อ โดยก็คือเก่านะเอ้ย แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลามาทางนี้ ถ้ามีก็สิเข้ามาเยี่ยมมายาม ปะ สันเมือป้าก่อนบัดนี้
โดย
โดย อ่ะ สบายดีเนาะ ค่ะ โอเค พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าทางสาวบุญได้เข้ามาเยี่ยมทางเอื้อยเล่าให้พี่น้องเอ้ย อัดประตูไว้ให้เราก่อน เดี๋ยวงัวเข้า ไล่บ่ได้อีกได้นี่ ลูกเต้าก็ไปโรงเรียนเบิดเนาะ ผู้ลูกอันอาศัยได้น้องนางกับเพิ่นกับเมือกลมันซอยย่า ยังบ่ได้มา โดย ก็นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนาะ ก็ชีวิตของเราก็ไปไต่ตนอยู่ได้เอื้อนตาเนาะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องฮู้อันแหละ ที่ผ่านมาเป็นจังใดเนาะ ก็มีแต่ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณเบิดทุกๆคนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดี สบายดี